สวัสดีครับสำหรับผู้ที่มีคุณสมบัติที่เรียกว่า context เนาะ context ก็คือคนที่ให้ความสำคัญกับ background story ประวัติความเป็นมา หรือว่าเรื่องราวของสิ่งต่างๆ ที่เกิดขึ้นก่อนจะมาถึงปัจจุบันนะครับ คนกลุ่มนี้เนี่ยสมองก็จะให้ความสำคัญกับเรื่องราวในอดีตเป็นพิเศษนะ เพราะฉะนั้นจะเป็นคนที่ชอบทบทวนเรื่องที่ผ่านมา บางคนก็ชอบศึกษาประวัติศาสตร์ ดูสารคดี บางคนก็ชอบอ่านประวัติบุคคลสำคัญนะครับ บางคนก็ชอบดูสารคดีประเภทแบบปูมหลังคดีพิเศษในอดีตอะไรเงี้ยหรือว่าย้อนอดีตเรื่องราวในอดีต อันนี้จะเป็นความถนัดของเขานะครับ จุดเด่นอันนึงเลยของคนที่มี context ก็คือเป็นคนที่จะเอาบทเรียนในอดีตเนี่ยมาสอนใจตัวเองได้ดีนะครับ เป็นคนที่เรียนรู้จากความผิดพลาดของตัวเองได้ดีนะครับ ค่อนข้างระวังตัวจะไม่พลาดซ้ำเรื่องเดิมอีกในอดีต เพราะว่าเขาเป็นคนศึกษาอดีตเพื่อมาทำให้ปัจจุบันเนี่ยมันยอดเยี่ยมนะนี่เป็นจุดแข็งของเขานะครับ เป็นความถนัดของเขา แล้วก็จะเป็นคนที่ชอบศึกษาประวัติความเป็นมา หรือทำความเข้าใจว่าสิ่งเนี้ยก่อนจะมาถึงตรงเนี้ยมันผ่านอะไรมาบ้าง สินค้าชิ้นนี้นะเอ้ยมันผ่านกระบวนการผลิตมาได้ยังไงกว่าจะมาเป็นปัจจุบัน หรือว่าบริษัทนี้นะครับมีประวัติความเป็นมายังไงนะครับ สิ่งนี้จะทำให้เขารู้สึกตื่นเต้นหลงไหลนะครับ รู้สึกชอบนะฮะ แล้วก็จะเป็นคนที่ชอบหาข้อมูลในอดีตเนี่ยมาเชื่อมโยงในเรื่องของงานของตัวเองนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาจะ brief คนที่มี context สูงเนี่ยต้องมีการเล่า background นิดนึง ให้นึกง่ายๆนะฮะคนที่มี context สูงเนี่ยเวลาดูซีรีส์นะจะชอบดูแบบความเดิมจากตอนที่แล้วอ่ะต้องมีการเท้าความนิดนึงนะ episode ที่แล้วเดินเรื่องยังไง ก่อนจะถึงเขาถึงจะดู episode ปัจจุบันได้สนุกเนี่ยสมองของ context จะทำงานแบบนั้นนะฮะ เพราะฉะนั้น เป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไรเดีย เขาเจ็บเจ็บเป็นครูเนาะเป็นคนที่เชื่อว่าประวัติศาสตร์จะซ้ำรอยนะเพราะฉะนั้นเขาจะระวังนะ แล้วก็จะไม่ยอมให้เหตุการณ์ผิดพลาดเนี่ยเกิดขึ้นซ้ำสองนะครับ จะเป็นคนที่เจ็บแล้วจำนะฮะ แล้วก็เป็นคนที่เผลอถ้าอยากจะ motivate หรือให้พลังคนกลุ่มนี้นะหรือถ้าเราอยากจะมีพลังเนี่ยให้พลังให้ตัวเองเนี่ยสังเกตว่าเราเป็นคนที่จะตื่นเต้นเพลิดเพลินเวลาได้เรียนรู้ประวัติความเป็นมาของสิ่งต่างๆนะ ประวัติการทำงานของหัวหน้านะครับ ประวัติการก่อตั้งของบริษัทนะครับ แนวทางการพัฒนาผลิตภัณฑ์นะครับ ประวัติของงบการเงินนะ context เนี่ยจะเจอเยอะในพวก auditor นะครับบัญชีนะครับหรือคนที่ต้องทำอะไรที่เป็นแบบย้อนรอยอดีตนะสาวอดีตเพื่อจะมาเข้าใจปัจจุบันเนี่ยอันนี้จะเป็นคนที่มี context สูงนะเพราะฉะนั้นเราจะเจอเยอะใน auditor lawyer นะครับ accounting นะครับคนกลุ่มนี้จะมี context สูงเป็นธรรมชาติอยู่แล้วนะครับ ส่วนข้อควรระวังนะฮะสำหรับคนที่มี context สูงก็อันดับแรกเลย แน่นอนฮะพอเรามี ชอบคิดถึงอดีตใช่ไหมมันก็มีทั้งเรื่องดีเรื่องไม่ดีนะเพราะฉะนั้นคนที่มี context สูงหลายๆคนเนี่ยพบว่าเรื่องแย่ๆเนี่ยมันจะฟุ้งกลับเข้ามาอยู่ในใจได้ง่ายๆบางทีอยากจะลืมก็ลืมไม่ได้นะไม่อยากจะคิดถึงด้วยซ้ำมันก็ฟุ้งกลับขึ้นมาในใจเองเพราะฉะนั้นต้องระวังนะครับต้องมีกุศโลบายไม่ให้ตัวเองเนี่ยคิดถึงเรื่องแย่ๆในอดีตมากเกินไป นะครับ แล้วก็พอเราเป็นคนที่ชอบถามหา background story ใช่ไหมหรือว่าชอบเล่าเรื่องย้อนหลังเนี่ย คนอื่นก็จะมองว่าเราเนี่ยเป็นคนคิดมากคิดเล็กคิดน้อยนะหรือถ้าหนักเลยก็มองโอ้โหเจ้าคิดเจ้าแค้นผ่านมาตั้งหลายปีแล้วเรื่องนี้ยังหยิบมาเล่าอยู่ได้จริงๆมันไม่ใช่ว่าเราชอบเล่าเรื่องแบบนั้นหรอกแต่เราชอบจะเอาประสบการณ์มาเป็นบทเรียนเพื่อย้ำให้มั่นใจว่าเราจะไม่พลาดเหมือนเดิมอีกนะครับเพราะฉะนั้นบางทีต้องสื่อสารด้วยความระมัดระวังคนอื่นเขาไม่เข้าใจเขามองว่าเราแบบโอ้ เนี่ยเรื่องตั้งหลายครั้งแล้วก็ยังเล่าอยู่นั่นน่ะคิดมากจังเลยอะไรเงี้ยนะต้องระวังนะครับ แล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับ บางครั้งเนี่ยในการทำงานเนี่ยเราเป็นคนชอบ ขอ recap background นิดนึงเอ้ยก่อนจะมาถึงตรงนี้มันยังไงมานะอะไรเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นบางทีเราชอบมี reference มีเรื่องอ้างอิงมี recap background ของโปรเจกต์หรือของงานนิดนึง แต่คนอื่นนะเขาจะวิ่งไปข้างหน้าแล้วเขาจะรู้สึกว่าถูกเราดึงถอยหลังอยู่ตลอดเวลาแล้วเขาก็จะเหนื่อยในการที่แบบอ่ะต้องมานั่งอธิบายอีกแล้วต้องมานั่งเล่าอีกแล้วตรงนี้ต้องระวังต้องสังเกตเพื่อนร่วมทีมดีๆว่า เราดึงเขากลับมาหาอดีตมากไปหรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้น context เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยภาพรวมนะเป็นคนละเอียดนะครับเป็นคนเอาบทเรียนมาสอนตัวเองเป็นคนเรียนรู้จากอดีตเพื่อทำให้ปัจจุบันดีขึ้นแต่ให้ระวังอย่าให้ความฟุ้งซ่านหรือว่าเรื่องแย่ๆในอดีตมันขึ้นมาบ่อยไปอันนี้ต้องไปฝึกสติฝึกอย่างอื่นเอานะครับต้องดูแลจิตใจตัวเองนะครับคนที่มี context สูงเนี่ยให้ระวังคือศัตรูจริงๆอยู่ในหัวเราเองนะครับต้องมีสตินิดนึงนะฮะ แล้วพบกันในคุณสมบัติข้อถัดไปครับ